กัปตันค่ะมาร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้นะครับมาร่วมงานกับ Central Chidlom Every Moment With You นะครับมาในฐานะตัวแทนของแบรนด์ลังโคมนะครับ ก็รู้สึกดีใจครับที่ทั้งสองให้เกียรติเรามาเป็นตัวแทนในการมาร่วมงานในวันนี้ครับผม
อืมหยิบจับอะไรไปบ้างไหมคะ
ชอบครับชอบสกินแคร์อยู่แล้วครับผมแล้วก็วันนี้เหมือนได้ลังโคมตัว
อ่า
Genifique มาด้วยครับผมก็จริงๆชอบอยู่แล้วแบบมันช่วยแบบหน้าใสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทา
หน้าเด็กด้วย
อ่า
ใครทำหัตถการมาเนี่ยลดรอยสิวรอยอะไรหมดเลย
อื
อ่าฝาก
ม
เราฝากนิดนึง
ครับผม ก็ฝากด้วยนะครับผมลังโคม Genifique นะครับ
อ่าไปเล่นกับน้องเกลเป็นไงบ้าง
อ่า เล่นกับน้องเกลเป็นไง
โอ้ย
ที่เลี้ยงมาเออตอนนี้
ช่วงนี้กำลังแบบ
เออ
เหมือนทั้งเรียนด้วยใช่ไหมครับผมแล้วก็เห็นเพิ่งปล่อยเสื้อออกมาด้วย
ค่ะ
ก็ยินดีกับคนที่ได้เสื้อ
อ่า
limited ไปด้วยนะครับผมก็ใครจับจองได้ถือว่าโชคดีมากๆเลยครับ
ซึ่งเรามีไหม
มีครับหนึ่งตัวถ้วน
อ่
เขา
เราได้ต่
า
ออก
อแถวไหม
เขาออกมาสามตัวเราได้หนึ่งตัวครับผมกับ
ได
เพราะ
ชวะได้
้
ว่า
คนละตัว
อ๋อเขาให้แค่ตัวเดียว
ใช่ที่เหลือต้องเก็บไงฮะมันเป็น limited
limited
มัน rare เป็นของ rare
อืม
มีลายเซ็นไหมหรือยังไง
เดี๋ยวค่อยไปขอแล้วกัน
อ่าตอนนี้เขาฮอตมากเลยนะพี่กัปตัน
ค่อยไป เดี๋ยวนี้เกลฮอตครับผมก็ดีใจดีใจแบบน่ารักกันทุกคนเอ็นดู
อืม
เราก็ยังเอ็นดูเขาเลย
อืมอืมพัฒนาการเขาเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเห็นจะเป็นคนแบบพัฒนาเกินวัยมาก
ก็ออกงานเยอะมากเนาะ
<laughs>
เจอได้ตามงานนะครับผมก็อยากให้ก็ดีใจกับเกลด้วยที่ เออเหมือนผู้คนรักมีแบบมีงานเข้าส่งตัวเองเรียน
อืม เออ
<laughs> ส่งตัวเองเรียนจนจบได้ครับ
เออ
พอพอเราเห็นแบบว่าเกลทำแบบว่าคนห้างแตกอะ
ครับ
ในฐานะที่เราแบบ อากับก็เรียกเลยกับเออเป็นยังไงบ้างเราตามน้องดูน้องตลอด
อืม คือเหมือนบางงานเราก็ตามไปด้วย เราก็อยากแบบ อยู่ด้วยกันกับเขาไป เราอยู่กับเขาตั้งแต่ก่อนที่แบบเขาจะเกิดมาจนเกิดแล้วมาถึงทุกวันเนี้ยมาสามขวบกว่าๆครับผมเราเห็นแบบเขาเกือบทุกเดือนอ่ะทุกวันเห็นค่อยๆโตเราก็อยากจะอยู่กับเขาแหละเห็นพัฒนาการของเขา เจอคนที่เขารักไป
อืม
โตไป
เรียกว่าติดเกลเลยไหมคะเติมเกลทุกวันไหม
คิดถึงครับ
เติมเกลเติมเกล
คะเนี่ยเออเติมเกลไหม
เติมเหมือนกันเปิด TikTok ดูเหมือนกัน
เอ อ
เรายังหลงเลยอ่ะชอบคลิปล่าสุดก็เห็นเล่นกับมอส มอสเพื่อนเกล
เออมาเพื่อนเกล
ใช่
ไอตอนนี้เป็นอากาศเพื่อนเกลไหมคะ
กลับก็ยังอ่ะเป็นเป็น
เป็นเรียกอะไร
นักกลับแล้วกัน
อากาศ
อ่า
พี่กลับเป็นพี่กลับ
อืมแล้วเกลเขาชอบสร้างมีมแล้วเขามาเล่นกับเราเขาได้สร้างมีมอะไรกับเราไหมคะ
อืมจริงๆจริงๆช่วงเนี้ยไปเรียนไงก็เลยแบบไม่ค่อยได้เจอมาเท่าไหร่จะเจอประมาณแบบสองสามเดือนครั้ง ช่วงนี้
เกลยังไม่ลืมยังไม่ลืมหน้าเราไม่ลืมใช่ไหม
ไม่ลืม ยังยังจำชื่อได้อยู่ อันนี้ดีใจละ
เออ
อันนี้ค่อนข้างดีใจละ
เออ โอเคขอบคุณค่ะกระชั้นชิด
โอเค เดี๋ยว